กลิ่นแปลกๆที่สุนัขตำรวจได้กลิ่นวันนั้น มันไม่ใช่แค่กลิ่นของเลือด แต่มันคือกลิ่นของความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่มานานกว่าห้าปี ใครกันที่อยู่ใต้ดินนั้น และทำไมถึงไม่มีใครอยากพูดถึงคดีนี้อีกเลย สุนัขตำรวจชื่อบรูโน่เห่าขึ้นอย่างกระทันหัน กลิ่นบางอย่างแปลก กลิ่นที่ไม่เหมือนยาหรือเลือดแต่มันหนักกว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่ง สายลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้ารกร้าง ใต้ต้นไทรใหญ่ที่เงาร่วงลงเหมือนแขนใครบางคน บรูโน่ขุดดินด้วยแรงเต็มที่ เสียงกรวดกระทบกรงเล็บดังแผ่วๆ เจ้าหน้าที่เอกเดินเข้ามาใกล้ มันเจออะไร เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ดินเริ่มเปิดออก กลิ่นเน่ากระแทกจมูกอย่างแรง เอกยกมือปิดหน้าแต่บรูโน่กลับเห่ารัว ในหลุมมีถุงดำถูกพันด้วยเทปเก่าๆ เทปนั้นขาดตรงมุมเห็นเศษผมสีดำแซมออกมา หัวใจเอกเต้นแรง เหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เขาส่องไฟฉายลงไป บางอย่างสะท้อนกลับเหมือนดวงตาแต่ไม่ขยับ เสียงคลื่นลมเงียบหาย เหลือเพียงเสียงหายใจของทุกคน เอกก้าวลงไปช้าๆ ดึงถุงขึ้นมา แล้วทันใดนั้นเสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าเหมือนกระดูกแตก เขาชะงัก ไฟฉายตกลงพื้น แสงสั่นไหวสะท้อนกับบางสิ่งในดิน ไม่ใช่แค่ถุงเดียว อีกสองสามถูกฝังเรียงอยู่ข้างๆ บนเทปของถุงหนึ่งมีอักษรจางๆ อย่าเปิด เอกกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นถี่ บรูโน่หันมามองเขาเห่าอีกครั้งเสียงต่ำ เหมือนกำลังเตือนว่ายังมีใครอยู่ใกล้ๆ เอกหันขวับไปตามเสียง ไฟฉายส่องไหวผ่านเงาไม้ เงาหนึ่งขยับเร็วมาก เหมือนคนกำลังหลบ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆแต่ชัดเจนเกินไปในความเงียบ ใครอยู่ตรงนั้น เอกตะโกนออกไปเสียงแผ่วจนแทบไม่กล้าได้ยินตัวเอง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆลื่นผ่านพื้นหญ้าไปอีกทาง บรูโน่ขู่คำรามต่ำ ขนุกชั่นทั่วตัว เอกค่อยๆเดินตามเสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงฝีเท้า กลิ่นคาวลอยเข้มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่กลิ่นศพแต่เหมือนกลิ่นสนิมเหล็กปนเลือดสด เขาส่องไฟไปด้านหน้า เห็นเงาดำๆยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ นิ่งเหมือนกำลังมองกลับมา ดวงตาสองข้างสะท้อนแสงจางๆจากไฟฉาย แวบเดียวร่างนั้นหายไป บรูโน่พุ่งออกไปทันที เห่าเสียงดังลั่นป่า เอกวิ่งตามแต่พื้นดินนิ่มเหมือนเหยียบโคลนผสมเลือด ไฟฉายตกอีกครั้งแสงหมุนวนในความมืด เขาได้ยินเสียงเห่าขาดห้วงเหมือนมีอะไรปิดปากสุนัขไว้ บรูโน่ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง แล้วเสียงแปลกๆดังขึ้นจากใต้ดิน เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เอกถอยหลัง แต่พื้นกลับเยาวบลง รอยแตกแผ่กระจายจากใต้เท้า ดินยุบตัวลงทันที เขาตกลงไปในโพรงลึก ไฟฉายกระเด็นไปกระทบผนังดิน แสงส่องให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างล่าง ร่างหลายร่าง ถูกพันด้วยเทปเหมือนถุงเมื่อครู่ แต่สิ่งที่ทำให้เอกตัวแข็งไม่ใช่ศพ มันคือหน้ากากตำรวจเรียงอยู่บนผนัง สิบกว่าอัน แต่ละอันมีชื่อสลักไว้ด้วยมีด ชื่อที่เอกจำได้ทุกชื่อคือเพื่อนร่วมทีมของเขาเอง เสียงกระซิบแผ่วลอดออกมาจากในถุง ไม่ใช่เสียงลม มันเป็นเสียงคนเบาๆ อย่าบอกใคร เอกหันขวับไป แต่สิ่งที่เห็นคือเงาของตัวเองกำลังยิ้มอยู่ในเงามืดของโพรงนั้น เอกยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เงาในผนังยังยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปเหมือนบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เสียงหายใจแผ่วลอดมาจากทุกทิศ ดินชื้นชื้นเย็นซึมผ่านรองเท้า กลิ่นเน่าปนเลือดเก่าแรงขึ้นจนแสบจมูก เอกก้มลงมองมือสั่น พื้นเต็มไปด้วยคราบดำเหนียวเหนียว เหมือนเลือดที่ยังไม่แห้งดี นี่มันอะไรกันแน่ เขาพึมพำเบาๆ แต่เสียงตอบกลับมากระซิบข้างหู สิ่งที่พวกเขาฝังไว้ เอกสะดุ้ง หมุนตัวทันทีแต่ไม่มีใคร มีเพียงถุงดำที่เริ่มขยับเบาๆ เหมือนบางอย่างในนั้นยังมีชีวิต เสียงเทพเสียดกันดัง แกรกแกรก เขาถอยหลังชนผนังดิน แสงไฟฉายกระพริบ สะท้อนให้เห็นตัวหนังสือที่ขีดด้วยเล็บบนผนัง ห้าปีไม่มีใครกลับไปบ้าน รอยขีดนั้นเหมือนถูกเขียนด้วยความกลัวสุดขีด เลือดสดๆยังไหลซึมออกจากรอยนั้นอยู่ เอกเริ่มหายใจถี่ สมองเริ่มปั่นป่วน เพื่อนฉันพวกนาย เขาเอื้อมมือไปแตะหน้ากากที่ติดอยู่บนผนัง ทันใดนั้นหน้ากากทั้งหมดหล่นลงพร้อมกัน เสียงกระแทกดังสะเทือนโพรง แล้วสิ่งที่อยู่หลังหน้ากาก ไม่ใช่ผนัง แต่เป็นผิวหน้าของใครบางคน แต่ละใบหน้าเหมือนยังเปื้อนรอยกลัวสุดท้ายก่อนตาย เอกก้าวถอยอีกครั้ง เท้าสะดุดกับบางสิ่ง เขาก้มลง เห็นปลอกคอสุนัข มีชื่อบรูโนสลักไว้ด้วยเหล็ก ไม่เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ออก แล้วทันใดนั้นมีเสียงข่วนจากอีกด้านของโพรง แรงมากจนเศษดินตกลงมารอบตัว เสียงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามขุดเข้ามา เอกคว้าไฟฉายส่องไปที่เสียง เห็นกรงเล็บขาวซีดยาวเหมือนกระดูก กำลังแหวกดินออกมาทีละนิ้วทีละนิ้ว แล้วตามมาด้วยมือมนุษย์ที่ผิวเน่าเขียว กลิ่นสาบแรงจนแทบหายใจไม่ออก เอกพยายามปีนขึ้นแต่ดินนิ่มเกินไป ทุกครั้งที่เขาเหยียบมันยุบลงเหมือนมีมือดึงไว้จากข้างใต้ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว อย่าหนี อยู่กับเรา ฝังไว้ตรงนี้เหมือนพวกเขา เอกกรีดร้อง แต่เสียงของเขาถูกกลืนไปในดิน ไฟฉายดับลงเหลือเพียงความมืดสนิท และในเงามืดนั้น มีเงาอีกเงายืนอยู่เหนือโพรง ถือปลอกคอสุนัขไว้ในมือ รอยยิ้มเดียวกับในเงาก่อนหน้า กำลังรอให้เอกเงยหน้าขึ้นมาเห็น เสียงหายใจของเอกเริ่มขาดเป็นจังหวะ มือสั่นเทาเกาะผนังดินที่เปียกจนลื่น เงานั้นยังยืนนิ่งอยู่ด้านบน แสงจันทร์ลอดผ่านใบไม้ตกลงมาบนใบหน้าของมัน เผยให้เห็น ใบหน้าที่เหมือนเอกทุกประการ ไม่มันไม่ใช่ฉัน เอกพึมพำน้ำเสียงสั่น แต่เงานั้นกลับยิ้มกว้างขึ้น ริมฝีปากขยับช้าๆนายกลับมาช้าไปห้าปี เอกถอยหลังชนถุงดำอีกครั้ง คราวนี้ถุงนั้นขยับแรง เสียงกระดูกเสียดกันดังกรอบแกรบ มือสีซีดทะลุออกมาจากในถุง จับข้อเท้าเขาแน่น เอกพยายามเตะหนี แต่แรงนั้นกลับดึงเขาเข้าใกล้หลุมมากขึ้น กลิ่นเหม็นโชยแรงกว่าเดิม สายตาพร่ามึนงงจากกลิ่นเลือดผสมกลิ่นดินเน่า ปล่อยฉัน เสียงเขาสั่น แต่เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นแทน หัวเราะแบบที่เหมือนดังมาจากหลายปากพร้อมกัน จากในถุง จากในดิน จากข้างหูของเขาเอง เอกคว้าไฟฉายขึ้นอีกครั้ง ส่องไปที่เงาด้านบน แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบปากหลุม แล้วเสียงหนึ่งดังลงมา บรูโน่อยู่ที่นี่ เอกงัก น้ำตาซึมเมื่อได้ยินชื่อ บรูโน่ นายอยู่ไหน ไม่มีเสียงเห่า แต่ได้ยินเสียงลากเล็บบนพื้นดินแทน กรืดกรืด เหมือนมีบางอย่างเดินเป็นวงกลมรอบๆเขา แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เอกเห็นเงาสุนัขผ่านไปแวบเดียว แต่ร่างนั้นไม่เหมือนบรูโน่ ขนหลุดร่วงเป็นหย่อมๆ ตาเป็นสีขาวขุ่น และรอยโซ่เหล็กยังติดอยู่ที่คอ มันเห่าเสียงต่ำลึกเหมือนมนุษย์ เอกก้าวถอยแต่ดินใต้เท้าเริ่มยุบ ร่างเขาเอนลงอีก มือคว้าได้เพียงเศษเทปจากถุง บนเทปนั้นมีตัวอักษร เจ้าหน้าที่เอกผู้ปิดคดี ไม่ฉันไม่ได้ทำ เอกสารสถาน ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ คืนหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน เสียงร้องของชายคนหนึ่งในความมืด มือของเขาเองกำลังถือพลั่วบรูโน่เห่าไม่หยุดแต่เขากลับฝังทุกอย่างลงใต้ต้นไทรนี้ ภาพนั้นกระทบใจเหมือนสายฟ้า เอกทรุดลงเข่ากระแทกพื้น เสียงหัวเราะดังรอบตัว นายจำได้แล้ว พวกเรารอให้นายกลับมา จากในหลุมถุงทั้งหมดเริ่มขยับพร้อมกัน มือมากมายโผล่ขึ้นมา คว้าแขนเอกดึงลงลึกกว่าเดิม เขาร้องสุดเสียง แต่เงาที่อยู่ด้านบน แค่ยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ฝังให้เรียบร้อย แล้วพื้นดินปิดตัวลงช้าๆ เสียงหายใจของเอกค่อยๆจาง เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไทร และเสียงเห่าของสุนัขที่ไม่มีตัวตนอยู่แล้วในโลกนี้ รุ่งเช้าของวันถัดมา เจ้าหน้าที่ชุดใหม่เดินทางมายังพื้นที่ตามรายงานสัญญาณขาดหาย ต้นไทรใหญ่ยังคงยืนอยู่เงียบงัน แสงแดดยามเช้าสาดผ่านใบไม้ ทุ่งหญ้ารอบๆดูปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีเพียงปลอกคอสุนัขขึ้นสนิม นอนอยู่บนพื้นดินที่เหมือนเพิ่งถูกรบกวน และรอยเท้าของคนหนึ่งหายไปกลางหลุม หัวหน้าทีมก้มลงเก็บปลอกคอขึ้นมา ชื่อที่สลักไว้ยังอ่านได้ชัด บรูโน่ เขาขมวดคิ้วมองรอบๆอย่างสงสัย เอก นายอยู่ไหน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไทร คล้ายเสียงใครบางคนกระซิบกลับมาเบาๆ อยู่ตรงนี้ หัวหน้าทีมชะงัก หันไปมองใต้ต้นไม้ เห็นเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างสุนัข สวมชุดตำรวจเต็มยศ แต่รอยยิ้มของเขาเยือกเย็นและว่างเปล่า เอก เขาเรียกชื่ออีกครั้ง แต่แสงแดดเคลื่อนผ่านไปเงานั้นก็หายไปพร้อมบรูโน่ เหลือเพียงเสียงเห่าดังแผ่วๆลอยมากับลม เหมือนยังคอยเฝ้าป่าแห่งนี้อยู่เสมอ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นไทรใหญ่อีกเลย ทุกครั้งที่มีลมพัดแรง ผู้คนจะได้ยินเสียงฝังกลบเบาๆจากใต้ดิน และเสียงกระซิบว่า บางความจริงควรถูกฝังไว้ตลอดกาล